มาต่อกันนะคะนี่ไงคะ นี่เราก็มาทานอาหารกันก่อนนะคะอีเกีย นี่คืออีเกียนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะขออนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆค่ะแล้วก็ต้องมีการเข้าก็ต้องมีการสแกนนะคะ ว่าเราเข้ามาที่นี่นะคะเพราะว่า เคยออกข่าวว่ามีคนพนักงานติดเชื้อโควิดนะคะ เดี๋ยวริดาจริงๆไม่อยากจะทำฟิล์มก็เลยมาขออนุญาต ทานอาหารก่อนนะคะเพราะยังทานอาหารเที่ยงไม่ทานอาหารเที่ยงกันก็ ริดาก็ชอบกินอันนี้นะคะเป็นอาหารของสวีเดนนะคะเป็น ลูกชิ้นนะคะเป็นลูกชิ้นของสวีเดนฝรั่งนะคะอร่อยมาก นี่ค่ะ ก็ให้แบ่งให้สามีกินด้วยนะคะเรายังไม่ทานอะไรกันเลยนะคะเพราะริดาจะไปรีบไปซื้อของแล้วก็ซื้อของทำบุญพรุ่งนี้แล้วนะคะริดาจะไปวัดนะคะ ก็เรามาอัปเดตกันนะคะว่าเราไปอีเกียมาแล้วก็คุณชายเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็มีเรื่องขำขันเล่าให้ฟังนะคะไปยืน <coughs> สั่งเนี่ยค่ะ ไปยืนสั่ง เนี่ยค่ะไอ้ลูกชิ้นนะคะ ยืนสั่งเขา แล้วก็ยืนเฝ้าอยู่ตั้งนานยายสนกแกอุ้มยายเบสตินแหละชดบทแล้ว อีเกีย Og så da stå og vente lenge, og hun sa hvor mange stykker jeg vil ha, jeg sa jeg vil ha 10 stykker med grønnsaker, og hun sa ok, men hun bare gikk bort, og jeg stod og ventet lenge, og hun klemma den beste dama, ikke sant? <laughs> คือคำนี้หน่อยนะคะก็จะแปลก็คือก็ไปยืนเนี่ยคือเราต้องคอย เว้นระยะห่างนะคะก็ไปยืนแล้วเสร็จแล้วก็เราก็สั่งอาหารกันนะคะ ริดาก็จะเล่าให้ฟังนะคะก็ยืนสั่งอาหารน้องเขาที่อยู่เห็นไหมคะเป็นกุ๊กนะคะไกลๆนะคะเห็นไหมคนก็เป็นกุ๊กไกลๆขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะคนที่เขาเป็นกุ๊กเห็นไหมริดาเคยบอกแล้วว่ากุ๊กที่นี่เห็นไหมเขาไม่แต่งหน้าเลยเห็นไหมคะเขาไม่แต่งหน้าเลยเห็นไหมคะเขาไม่แต่งเลยเห็นไหม กุ๊กที่นี่เขาใส่ชุดกุ๊กค่ะแต่เขาไม่แต่งหน้าจัดเหมือนบ้านเราเห็นไหมคะ เนี่ยริดาก็บอกแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วเนี่ยค่ะริดาก็ไปยืนสั่งสามีก็ได้อาหารไปแล้วสามีกินปลาแซลมอนนะคะ แล้วริดาก็กิน เนี่ยริดาชอบกินที่นี่นะถ้าอาหารของที่อีเกียริดาจะชอบกิน ลูกชิ้นนะคะที่มาจากสวีเดนนะคะมันเป็นอร่อยมันอร่อยมากกินกับไอ้นี่นะคะ มันเป็นกินกับแยมที่ทำจากผลไม้ป่านะคะ ไอ้ลูกอะไรอะไรไม่รู้เขาเรียกอะไรภาษาไทยไม่รู้แต่มันเป็นผลไม้ป่านะคะเนี่ย มันทำเป็นแยมนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เนี่ยค่ะ กินกับผักแล้วก็เนี่ย แล้วลิดาก็สั่งเขาเสร็จแล้วก็ ลิดาก็ยืนคอยนะคะ ของแฟนก็ยืนแฟนอะทำของเขาเสร็จแล้วก็มันทำอยู่เสร็จแล้วนะคะ เขารับออเดอร์ไปแล้ว แต่เขาไปยืนทำอย่างอื่นเขาลืมค่ะเขาลืมเอาให้ลิดานะคะลิดาก็ยืนคอยคอยคอยแฟนก็ยืนคอยสามีลิดาก็ยืนคอยจนมีกุ๊กสงสัยคงเป็น manager นะคะมาถาม เธอกำลังรอเธอสั่งอาหารหรือยังบอกสั่งแล้วค่ะสั่งกับผู้หญิงคนนั้นฉันกำลังรออาหารฉันอยู่ เออเธอสั่งอะไรเหรอบอกว่าสั่งเนี่ยค่ะสั่งลูกชิ้น สงสัยแล้วไม่รู้สงสัยไปเอาลูกชิ้นอยู่หรือเปล่าคะเพราะนานๆแล้วสามีก็บอกว่าเออนานจังแล้วเนี่ย <laughs> แล้วทีนี้ก็เขาก็เลยหันไปถามกุ๊กอีกคนนึงนะคะว่า เขาสั่งอาหารไปหรือยังเนี่ย แล้วกุ๊กอีกคนนึงก็บอกว่าใช่ฉันได้ยินเขาสั่งอาหารแล้วล่ะไปกับผู้หญิงคนนั้นน่ะไปกับผู้หญิงคนนั้นอีกคนนึงนะคะพนักงานน่ะ เห็นไหมคะอยู่ ข้างบนหน่อยถ้าเห็นไกลๆต้องเห็นต้องดูถ่ายรูปไปไกลๆนะคะ ต้องไปถ่ายไปก๊อปปี้รูปแล้วก็ซูมกันเอาเองนะคะเห็นไหมกุ๊กแล้ว ลิดาจะถ่ายเขาเยอะไม่ได้นะคะถ่ายแต่สามีให้แล้วกัน สามีเป็นนายแบบให้แล้วกันตัวโมเดลเนาะ เอา snakke om det var bestill kjøttbolle og så vente lenge. แล้วทีนี้ก็ยืนคอยกันนะคะแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกคุยกับคนนั้นเสร็จแล้วนะคะสงสัยเป็น manager ผู้ชายคนอีกคนนั้นเขาอายุมากเยอะหน่อยนะคะเขาบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขายังไม่ได้ล่ะเนี่ยเขา köttbulle ก็อยู่ข้างหน้าแล้วก็คือหมายถึงว่ามันจริงๆมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถตักเองได้แล้วเขาก็คือมันยังร้อนมันอยู่ในนั้นเลยแล้วเขาตักให้เรานะคะแล้วเราต้องการอะไรใส่ผักหรือว่าใส่ เราต้องการผักหรือว่าเราต้องการไหนมันบดหรือว่าเราต้องการอะไรคือเราเลือกได้หมดนะคะแล้วซอสแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลิดาก็บอกไปหมดแล้วทีนี้เขาบอกเอ้าทำไมเขาไม่ได้อ๋อเขาก็หันไปดูผู้หญิงคนนั้นกำลังไปยืนไปเช็ดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะที่ลิดา <laughs> สั่งไปอย่างนั้นเขาลืมค่ะแล้วทีนี้เขาก็ว่าอ๋อสงสัยเขาลืมไปแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเองเขาก็เลยทำให้นะคะขำมาก เป็นครั้งแรกนะคะที่ลิดามาสั่งอาหารแล้วก็พนักงานรับออเดอร์เสร็จแล้วก็ลืมอาหารทำอาหารให้ลิดานะคะ <laughs> ก็แค่ใส่จานแล้วก็เอามาวางให้เนี่ย <laughs> ก็คือนี่ก็เล่าเรื่องขำๆว่าจะไม่ คุยแล้วก็แชร์คลิปแล้วนะคะเพราะว่าลิดาจะรีบๆมารีบๆไปนะคะเพราะว่าอีเกียเนี่ยมันเป็นคนเยอะนะคะมันจะทำให้ลิดาเครียดที่จริงนะคะก็เนี่ยค่ะคนเยอะมากเลยเนี่ยค่ะเห็นไหม คนเยอะมาก ก็วันหนึ่งเป็นพันๆคนนะคะวันหนึ่งก็ประมาณ 4,000 คนนะคะตอนนั้นที่เขาลงนะคะ คนเดินเข้าเดินออกอีเกียเนี่ยค่ะ แล้วบ้านเราก็มีนะคะอีเกียใช่ไหมเราเยอะแยะเลยนี่เป็นร้านอาหารนะคะใครมาก็ต้องมากินที่นี่ แล้วก็อาหารก็ไม่แพงมากนะคะลิดาก็กินเนี่ยค่ะเครื่องดื่มนี่เธอไม่กินแล้วเนี่ยเอ้า ฮัลโหลของหวานน่ะเอากินไปครึ่งนึง แล้วก็ไปเอาช้อนด้วย สามีบอกไปเอา พอตัวไทยนู่นเนาะฟริง Han snakket thai, og så sa jeg
Det på stemmer det.
Jeg sa du må gå og hente og så ny skje. Den er fitt. Ny skje. เนี่ยนะคะ เราจะพูดไทยกับเขาแล้วบอก ฉันเข้าใจว่าเธอพูดอะไรแต่ฉันไม่รู้ว่าอะไรมันวะ <laughs> สามี สอนเท่าไหร่ก็ไม่จำค่ะ ตอนนี้นะคะเขาเล่าเรื่องขำขันให้ฟังกันนะคะแล้วทีนี้ก็ริดาก็มาจบคลิปแค่นี้วันนี้นะคะเพราะริดามีอะไรต้องทำอีกเยอะเลยค่ะวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่า สามีบอกว่า ริดาทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้ริดามีฟิสิกขึ้นหมายถึงว่า เขาเห็นว่าริดาพยายามที่จะต่อสู้กับชีวิตนะคะเขาก็ดีใจนะคะไม่ทำให้เขาเสียคือ
Smiler så
ริดารักสามีริดานะคะคนนี้เขามีน้ำใจกับริดามากเขาเป็นคนดีค่ะถึงเขาจะขี้เหนียวก็เถอะเขาขี้เหนียวเรื่องเงินนะคะแต่ไม่ใช่เขาขี้เหนียวหรอกค่ะแต่เขาเป็นคนที่เขากลัวจากการเป็นหนี้มากเขาไม่ชอบค่ะ
lille
แล้วเขาเป็นอะไรต้องเป๊ะๆกับเรื่องเงินนะคะต้องใช้แบบมีประโยชน์ใช้แบบมั่วๆตัวไม่ได้อะไรก็คือซื้อได้นะคะไม่ว่าน้ำหอมอะไรซื้อได้แต่ว่า
Tutto, no?
เราก็ต้องแบบ
Snakker mindre og spiser mer.
นะคะ เอาตกลงเป็นว่าแค่นี้นะคะลิดาจะกินแล้วก็
Ja.
กินให้หมดสิ
Ja.
ข้าวผัดตึงซาดู ได้อีกข้าวผัดแน่น่ะ บอกจะกินครึ่งนึงแล้วฮะกินแค่อันเดียวโอเคนะคะเรามาจบกันคลิปนี้ก็เล่ากันขำๆนะคะแล้วลิดาก็จะ แค่นี้นะคะ7 นาทีพอดีเลยค่ะขอบคุณมากนะคะนี่คืออีเกียนะคะแล้วลิดาไม่ถ่ายให้ดูอีกแล้วนะคะเพราะมันใหญ่มากนะคะลิดาจะปวดหัวแค่นี้นะคะ